สิ่งที่ท่านต้องพยายามระวังก็คืออย่าสร้างหนี้โดยเฉพาะหนี้ที่เป็นงานหนี้บริโภค นะครับแล้วถ้าเกิดจะซื้อบ้านซื้อรถก็ต้องดูความจำเป็น
ค่ะ
นะครับบางคนบอกว่าโอ้โหไปซื้อบ้านเนี่ยต้องซื้อบ้านใหญ่ๆ
ทั้งๆที่ฐานเงินเดือนอาจจะไม่ได้สนองตอบตรงนั้นด้วย
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่ผมชอบคำของดร.นิเวศมากเคยทานอาหารกับท่านนะฮะท่านก็บอกว่าโอ้ยบ้านท่านท่านยังซื้อบ้านเล็กๆอยู่เลยอยู่ตรงอนุสาวรีย์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับบ้านท่านเนี่ยไม่กี่แสนบาทเองตอนซื้อมาแล้วผมก็ถามว่าทำไมท่านไม่ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆเขาบอกโอ้บ้านหลังใหญ่เหรอแค่ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างตอนเย็นปิดหน้าต่างก็วุ่นวายแล้วชีวิต
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
งั้นท่านบอกท่านอยู่ของท่านแบบนั้นท่านสบายแล้วดูท่านเนี่ยฮะนะฮะท่านบริหารจัดการรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเก่ง
อืม
ท่านก็มีความมั่งคั่งที่สูงขึ้น
ค่ะ
พอเราจัดการรายจ่ายตรงนี้ได้เดี๋ยวตัวอัตราส่วนเงินออมมันก็มีโอกาสสูงขึ้นได้
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นการตรวจสุขภาพทางการเงินถ้าเราไม่มีในส่วนของบัญชีรายรับรายจ่ายสามารถตรวจได้ไหมคะ
ยากครับมันก็อาจจะเป็นการประมาณการแต่ผมบอกเลยว่าการประมาณการก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเรื่องอย่างที่บอกการเงินเราคุยเรื่องตัวเลขครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราพูดกับตัวเองบอกว่าเดือนนี้เราใช้เงินมากขึ้น คำถามคือมากขึ้นนะมากขึ้นมากน้อยเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมฮะฉะนั้นตัวเลขมันจะเป็นตัวบอกทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นฮะที่เราอาจจะต้อง
ค่ะ
ใช้เวลากับตัวนี้นิดนึงนะครับเหมือนกับตรวจสุขภาพฮะถ้าท่านบอกว่าตรวจสุขภาพปีนึงเสียเวลาไปแค่ครั้งเดียวเองถูกไหมฮะตรวจปุ๊บก็รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรมีความเสี่ยงอะไรไหมต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรเช่นเดียวกันนะอันนี้วันหนึ่งแค่ไม่กี่นาทีฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าทดลองทำนิดเดียวแล้วผมเชื่อว่าถ้าทำสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นนิสัย
เพราะว่าเราจะมีแบบฟอร์มของเราอยู่แล้วด้วยก็แค่เติมตัวเลขลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับบางคนเนี่ยผมเห็นเลยเป็นพกกระดาษเป็นการ์ดเล็กๆเสียบกระเป๋าไว้
ค่ะ อ๋อแล้วค่อยจดเวลาที่ใช้เงิน
กินอะไรก็จดเลยก็น่ารักดีก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะเขาบอกขี้ลืมฮะก็จดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนเย็นปุ๊บเขาก็มารวมว่าแล้วก็จะเห็นพอเห็นปุ๊บว่าเดือนเดือนหนึ่งจ่ายประมาณเท่าไหร่เขาจะจัดสรรรายรับรายจ่ายได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะทำไม่กี่เดือนเองฮะแล้วพอจะเห็นแนวโน้มแล้วก็จะทำตัวเลขที่กันไว้ได้แล้วว่าตัวเองควรจะต้องเผื่อไว้แต่ละส่วนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำอาจจะไม่ต้องตลอดก็ได้แต่ว่าช่วงแรกอาจจะต้องทำเพื่อให้รู้ว่าตัวเองมี
ค่ะ
รูปแบบพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไงครับ
บางทีเราอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะอย่างตอนนี้เองเราก็ต้องยอมรับว่าปัญหาการเมืองก็ส่งผลต่อผู้ประกอบการเล็กๆน้อยๆตามถนนเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ อ่า
ล่าสุดนี้ฉันไปอ่านข่าวมานี้แชร์ให้อาจารย์ได้ฟังกันนะคะบอกว่าผู้ประกอบการค้าสลากเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยช่วง7วันก่อนที่จะมีหวยออกเนี่ยนะคะที่เรารู้จักกันเนี่ยเขาก็จะมีลูกค้าเนี่ยไปซื้อกว่า
ครับ อ่า
100% ด้วยกันนะคะขายแทบไม่ทันแต่ว่าณขณะนี้เองเนี่ยก็ขายได้ประมาณ
<laughs> ครับ
50% ตรงนี้เองรายรับที่เขามาเนี่ยก็หดลงแล้วก็ไม่ได้ตั้งตัวตรงนี้เนี่ยเขาควรจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการในการดำเนินชีวิตหรือว่ารายรับรายจ่ายตรวจสุขภาพทางการเงินยังไงดีคะ
อืม ครับ ครับ ก็มองไปที่ตัวสุดท้าย วันที่เราขายดีอะครับวันเราทำธุรกิจอะไรมันก็ต้องมีวันที่ขายดีแล้วมันมีโอกาสที่จะขายไม่ดีจากคู่แข่งหรือเหตุการณ์ต่างๆที่คาดไม่ถึงอัตราส่วนตัวสุดท้ายคืออัตราส่วนการออม
ค่ะ
ถูกไหมฮะท่านออมไว้แค่ไหนแล้วครับในวันที่ดีๆ
อืม ค่ะ
ในวันที่ฝนไม่ตกท่านเก็บเงินไว้ไหมและทางที่ดีเนี่ยผมบอกเลยนะครับอัตราส่วนการออมที่เราบอกว่าเราเก็บ 10% 10% ทุกเดือนเนี่ยควรจะตั้งต้นให้ 10% เนี้ยมีให้ได้สักเป็น6เท่าของเงินรายจ่ายต่อเดือนซะก่อน
อื
ถึงจะมองเรื่องการลงทุน
ม ค่ะ
นะครับอย่างครั้งก่อนที่ผมเคยมาบรรยายก็จะพูดถึงเรื่องนี้ว่าเก็บเงินให้ได้แล้วพอเก็บเงินได้6เดือนของรายจ่ายปุ๊บเราจะมีเบาะนุ่มๆที่เอาไว้รองหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาในชีวิตเราก็ยังหยิบ
อืม
นะครับไอ้ตะกร้าตัวนี้ที่เป็นตะกร้าเงิน6เดือนเนี่ยกลับออกมาใช้ได้
ค่ะ
งั้น อัตราส่วนการออม 10% เมื่อเริ่มออม 10% เก็บไว้ใน6เดือนก่อน พอได้6เดือนปุ๊บทีนี้เราสบายละเราปลอดภัยกับชีวิตประจำวันละเราเริ่มมองการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งต่อ
อืม ค่ะ
งั้นก็ใช้ตรงนี้ได้
ตะกร้าเงิน6เดือนตรงนี้เราควรจะเก็บไว้เป็นเงินออมที่มีสภาพคล่องสูงหรือว่าเราควรจะแบ่งไปลงทุนด้วยล่ะคะ
ควรจะอยู่ในที่ที่มีสภาพคล่องสูงนะครับเพราะแล้วก็ควรที่จะรักษาค่าของมันไว้ให้ได้ด้วยก็คือต้องไม่ถูกเงินเฟ้อจัดการไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
งั้นผมก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นเงินสดก็ถ้าใครสะดวกเป็นเงินฝากเงินสดก็แล้วแต่เขา
ค่ะ
แต่ถ้าใครที่เข้าใจมากขึ้นก็อาจจะเอาไว้ได้ไปในกองทุนรวมบางประเภทก็ได้เช่นกองทุนตราสารหนี้บางประเภทใช่ไหมฮะที่ลงทุนในพันธบัตรนะครับหรือตั๋วเงินคลังพวกนี้ความเสี่ยงก็ต่ำถูกไหมฮะหรืออาจจะลงไปใน
ค่ะ ค่ะ
ตลาดกองทุนรวมตลาดเงินก็ได้ Money Market Fund พวกนี้ก็ผลตอบแทนก็
อืม
สูงกว่าตัวออมทรัพย์เล็กน้อยถูกไหมครับแล้วก็ไม่เสียภาษีด้วยถูกไหมฮะสภาพคล่องก็ดี
ค่ะ
T+1
อืม
ถูกไหมฮะถอนวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ก็ถือว่าไม่ช้าเกินไปงั้นก็อยู่ที่เราจับ6เดือนตอนนี้ก็ถ้าใครไม่สะดวกกลัวก็ใส่ไว้ในบัญชีเงินฝากก็ได้แต่ถ้าใครเข้าใจก็กองทุนรวมตราสารหนี้หรือตลาดเงินก็ช่วยได้ครับ
เงินฝาก ดังนั้นถ้าเราจะสร้างความมั่นคงต่อยอดไปเราก็ต้องมีเงินที่นอกเหนือจากเงินที่เกินรายรับได้6เดือนถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็น 10% เนี่ยฮะอย่างที่บอกอัตราส่วนตัวนี้ท่านใส่ไปก่อนใส่ในตะกร้านี้ให้เต็มก่อน พอตะกร้านี้เต็มท่านเริ่มอุ่นใจกับชีวิตในปัจจุบันก็มองไปข้างหน้าได้แล้ว ครับผม
ดังนั้นก็ต้องมีเงินไว้ให้อุ่นใจก่อนก้อนหนึ่งนะคะแต่ว่าบางคนนะคะเฟิร์นเองเป็นคนหนึ่งในนั้นที่แบบว่าเห็นเงินสดเนี่ยเราก็จะชอบใช้นะคะเป็นเรื่องเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีของตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยอีกหนึ่งสมการที่หลายคนแล้วก็อาจารย์ก็เคยแนะนำก็คือเรื่องของการนำรายได้ลบเงินออนแล้วก็มาเหลือรายจ่ายตรงนี้ก็ยังใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ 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 ใช้ได้ครับใช้ได้ดีด้วยแล้วผมจะแนะนำหลายคนด้วยยิ่งถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีนะครับที่เดินผ่านอะไรสวยๆงามๆแล้วอดใจไม่อยู่นะครับผมจะแนะนำอย่างนี้เลยว่า
ใช่ค่ะ จิตใจ
ให้เอาบัญชีเงินเดือนนะครับไปผูกไว้กับบัญชีสักบัญชีหนึ่งก็ติดต่อที่แบงค์ได้เลยว่าเมื่อไหร่เงินเดือนเราเข้า
ตัดได้เลย
ให้เขาตัดเงินออกไปเลยนะครับหรือจะใช้กองทุนรวมก็ได้ช่วยกันก็ได้ฮะคือตัดไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีสโลแกนอันหนึ่งที่เขาเคยพูดกันเขาบอกว่าเงินที่เราไม่ได้เห็นคือเงินที่เราไม่มีโอกาสได้ใช้
อืม ใช่ค่ะ
งั้นตัดไปเลยฮะได้มา100ตัด10 บาท แล้วใช้90จะใช้90หมดก็ไม่ว่าเพราะเรามีเก็บ10ละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใช้ตรงนี้ช่วยจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับก็ช่วยเราได้ครับ
อืม ค่ะให้อาจารย์ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะตรวจสุขภาพทางการเงินนะคะว่าตอนนี้เริ่มตอนนี้ควรจะต้องทำยังไงกันบ้างแล้วก็เราควรจะต้องมีการตรวจสุขภาพสม่ำเสมอมากน้อยแค่ไหน
ครับก็ฝากไว้นะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของการจดนะครับบันทึกรายรับรายจ่ายยังไงก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับจดบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่านะครับเรามีพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไง และเมื่อเห็นตัวชี้วัดที่มันออกมาแล้วมันไม่ดีเนี่ยมันจะได้มีการปรับปรุงได้นะครับ2นะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะตั้งเป้าหมายกับชีวิตนะครับในทุกเป้าหมายของชีวิตมีการใช้เงินตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านตั้งเป้าหมายที่ดีถูกไหมฮะรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้างมันก็จะเป็นการควบคุมพฤติกรรมของเราได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว3ก็คือหมั่นนะครับเช็คสุขภาพทางการเงินด้วย3สมการง่ายๆที่ผมบอกไป
อืม
6 เดือนครั้งนะครับก็ช่วยได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อถ้าตัวชี้วัดไม่เหมาะสมท่านก็ต้องมาปรับที่ส่วน ตัวตั้งตัวหารของตัวสมการนั้นปรับให้เหมาะสม
อืม
ชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วก็ปลอดจากความเสี่ยงด้านการเงินนะครับ
ค่ะก็นอกเหนือจากสุขภาพกายแล้วสุขภาพทางด้านการเงินเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องตรวจเช็คกันอยู่สม่ำเสมอนะคะและอย่างที่อาจารย์บอกไว้คร่าวๆนะคะก็คือเรื่องของการจดการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพทางการเงินอย่างสม่ำเสมอนะคะก็จะช่วยให้คุณผู้ชมนั้นมีสภาพคล่องและนำไปสู่ความมั่งคั่งได้ในท้ายที่สุดค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาร่วมให้ข้อมูลขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ